ไม่ลืมรักเก่า จิตวิทยาของความผูกพันที่ยังไม่คลาย สวัสดีค่ะ ดีใจที่คุณเข้ามาตอนนี้ เรามานั่งด้วยกันสักครู่นะคะ นี่คือจิตวิทยาแห่งหัวใจกับเกลค่ะ ถ้าตอนนี้ใจยังไม่สงบดี เราค่อยๆทำให้มันอ่อนโยนลงไปพร้อมๆกันนะ ตอนที่ห้องยังเต็มไปด้วยเงาของใครบางคน คุณเคยไหมคะ ที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าที่อากาศดีมากๆ แต่พอจะลุกไปชงกาแฟ ใจมันก็สะดุดกับแก้วน้ำที่เขาลืมไว้เมื่อ2 ปีก่อน เราจัดห้องใหม่ไปแล้วกี่ครั้ง จัดชีวิตใหม่ไปแล้วกี่หน แต่บางมุมของใจ หรือบางมุมของบ้าน มันก็ยังมีเงาของใครหนึ่ง วางอยู่เสมอ เราไม่ได้กำลังพูดถึงความรักที่เพิ่งจบไปเมื่อวาน แต่มันคือความผูกพันที่จบไปนานแล้ว จนกระทั่งเพื่อนรอบตัวคิดว่าเรา move on ไปไกลมากแล้ว แต่ในค่ำคืนที่เงียบงัน ความรู้สึกบางอย่าง มันยังกลับมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ มันไม่ใช่การอยากกลับไป แต่เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เหมือนเราทำใจได้แล้วจริงๆ แต่ไม่รู้ทำไม ถึงยังรู้สึกว่า บางอย่างในตัวเรา มันยังไม่ถูกเก็บกลับมา เรากำลังเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะใจยังไม่พร้อมให้ใครได้ยินเสียงของมัน และเราสงสัยว่า สิ่งที่ยังค้างคาอยู่นี้ มันเรียกว่าอะไรกันแน่
ความเสียดายที่ไม่ใช่ความรัก บางทีเราก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าความรู้สึกที่เรามีต่อคนเก่า ไม่ได้แปลว่าเรายังรักเขาอยู่ทั้งหมด แต่มันอาจจะเป็นความเสียดายที่มากกว่า ลองสังเกตใจตัวเองนะคะ เวลาที่คิดถึงเขา เรากำลังคิดถึงตัวเขา หรือกำลังคิดถึงตัวเองในตอนที่เรามีเขากันแน่ หลายครั้งที่เรายังวนเวียนกับเรื่องเก่า ไม่ใช่เพราะคนคนนั้นเขาดีเลิศจนหาใครมาเทียบไม่ได้ แต่เป็นเพราะคนคนนั้นคือคนที่พาเราไปอยู่ตรงจุดที่เรารู้สึกดีกับตัวเองที่สุด มันคือความเสียดายที่ความฝันร่วมกันมันพังลงไป มันคือความเสียดายของศักยภาพในความสัมพันธ์ ที่เราเคยมั่นใจว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้ เรากำลังเสียดายเราในเวอร์ชั่นนั้น ที่เคยมีความสุข เคยมีแผนการที่สวยงาม เคยรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากพอที่จะมีใครรัก ความเสียดายนี้ มันเป็นเหมือนสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เรายังไม่อยากทิ้ง เพราะถ้าทิ้งไปแล้วเหมือนเรากำลังปฏิเสธว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงเลยนะคะ บางอย่างมันยังมีความหมายกับเราอยู่ ก็เลยค่อยๆวางค่ะ เราไม่ได้ช้า เราแค่ระวังหัวใจตัวเองอยู่ เราไม่ได้พูดเพื่อสอน แต่เพื่อให้ใจของใครบางคนได้พัก เดี๋ยวเราหายใจพร้อมกันสักสองรอบนะคะ ตรงนี้ขอเว้นเงียบให้ใจฟังตัวเองนิดนึงนะคะ
ในทางจิตวิทยาแล้ว สิ่งที่เรายังผูกพันอยู่กับอดีต ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า unfinished business หรือเรื่องที่ยังไม่จบ เรื่องที่ยังไม่จบในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องกลับไปคบกันนะคะ แต่หมายถึงการที่อารมณ์บางอย่าง มันยังไม่มีที่วางในใจของเรา ความโกรธที่ยังไม่ได้อธิบายว่าทำไมเราถึงเจ็บปวดขนาดนี้ ความรู้สึกผิดที่เราไม่ได้บอกเขาไปว่า เราเสียใจแค่ไหนที่เราทำพลาด ความหวังที่เราไม่ได้ใช้ไปจนหมด แล้วมันก็ถูกทิ้งไว้กลางทาง สมองของเราไม่ชอบอะไรที่ค้างคาค่ะ เหมือนเวลาเราดูหนังแล้วมีฉากสำคัญถูกตัดไป เราจะรู้สึกหงุดหงิดและอยากกลับไปดูให้จบ เพราะสมองเลือกสิ่งที่ปลอดภัยก่อนเสมอ ซึ่งความชัดเจนคือความปลอดภัยของจิตใจ การไม่ลืมรักเก่าจึงเป็นการที่ใจเรากำลังพยายามย้อนกลับไปปิดประตูที่ยังแง้มอยู่ เพื่อให้พลังงานของเราที่ถูกผูกติดอยู่กับเขา ในรูปของความสงสัย ความโกรธ ความหวัง ได้กลับคืนมาหาเราอีกครั้ง เราปกป้องอะไรอยู่ในความนิ่งของเรา บางทีเรากำลังปกป้องความจริงที่ว่า เรายังไม่ได้ยอมรับการจากไปของเราในความสัมพันธ์นั้นเลยต่างหาก ยังไม่ต้องรีบหายก็ได้ค่ะ แค่ไม่ทำร้ายตัวเองเพิ่มก็พอ เพราะการเยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คืออยู่กับมันได้โดยไม่เจ็บเท่าเดิม
ถ้าอย่างนั้นเราจะจัดการกับความผูกพันที่ไม่คลายนี้ได้อย่างไรคะ คำตอบคือ เราต้องเปลี่ยนจากการพยายามลืม ไปสู่การตีความใหม่ แทนที่จะมองว่าการที่ยังไม่ลืมคือความอ่อนแอ หรือความล้มเหลวในการ move on ให้เรามองว่านี่คือหลักฐานที่บอกว่า หัวใจของเรามันจริงจังกับความรักมากแค่ไหน เราคิดเยอะ เพราะมันสำคัญกับเราจริงๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังซื่อสัตย์กับความรู้สึกค่ะ สิ่งที่ใจเราต้องการไม่ใช่การลบเขาออกไป แต่คือการแยกความหมายของเขา ออกจากความหมายของเรา คนเก่ามีความหมายต่อชีวิตเราจริง แต่ความหมายนั้นไม่ได้นิยามว่าเราเป็นใครในตอนนี้ ลองทำแบบฝึกหัดสั้นๆ พร้อมกันนะคะ ถ้าตอนนี้นั่งฟังอยู่ ลองวางมือบนอก แล้วถามใจว่า ต้องการอะไร
ถ้าใจบอกว่าต้องการความยุติธรรม เราต้องอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโกรธได้ โดยไม่ต้องพยายามยิ้ม หรือบอกว่า ช่างมันเถอะ ถ้าใจบอกว่าต้องการความเข้าใจ เราต้องบอกกับตัวเองว่า มันไม่ง่ายเลย แต่ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ เราค่อยๆเชื่อมกลับมาหาตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในวันนี้ การเยียวยาคือการเก็บเกี่ยวบทเรียนกลับมา แล้วอนุญาตให้ความเจ็บปวดได้สลายไปตามธรรมชาติค่ะ
เมื่อเราเริ่มเข้าใจปรากฏการณ์ของเรื่องที่ยังไม่จบ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ ไม่ใช่การรอให้เขากลับมา แต่คือการเรียกร้องพลังงานของเรากลับคืน พลังงานของความหวัง พลังงานของความโกรธ พลังงานของการตั้งคำถามที่มันถูกผูกไว้กับอดีต ถ้าเราไม่ได้เข้มแข็งต่อหน้าใครเลยสักคน วันนี้เราจะรู้สึกยังไง เราอาจจะร้องไห้ เราอาจจะยอมรับว่าเรายังเสียใจ แต่เมื่อเราซื่อสัตย์กับความรู้สึกนี้แล้ว พลังงานเหล่านั้นมันจะค่อยๆคลายตัว เป้าหมายสูงสุดของการจัดการกับรักเก่า ไม่ใช่การลืมจนเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่มันคือการที่เราสามารถมองเห็นเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างสงบ เหมือนกำลังดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เราเป็นนักแสดงนำ เราไม่ได้พูดเพื่อสอน แต่เพื่อให้ใจของใครบางคนได้พัก ถ้าคืนนี้ใครที่ฟังอยู่กลางคืน คืนนี้เขียนประโยคเดียวให้ตัวเองก็ได้ค่ะ เช่น วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว หรือเรายังรู้สึกได้ค่ะ และมันไม่เป็นไร สุดท้ายนี้ สิ่งที่เราอยากจะฝากไว้คือ การให้เกียรติกับตัวเอง ความรักเก่ามันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันมาเป็นคำนิยามของเราตลอดไป ใจที่จำได้ แปลว่าเป็นใจที่ยังรักได้ แล้วถ้าใจเรายังรักได้ขนาดนี้ ทำไมเราไม่ลองหันความรักนั้นกลับมาหาตัวเองให้เต็มที่ดูบ้างคะ การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่าบทบาทของเราในชีวิตของเขาได้สิ้นสุดลงแล้ว และบทบาทในชีวิตของเรากำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่ เราไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้นะคะ คืนนี้พักได้เลยค่ะ วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ หายใจลึกๆ แล้วบอกใจว่า ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจแล้ว เจอกันตอนหน้านะคะ เราจะค่อยๆ อ่อนโยนกับตัวเองไปด้วยกันนะคะ